เสพอีก
ถ่ายนี่หนูไปถ่ายหลังคุณแม่ก่อน
มันไม่จบไม่สิ้น มันก็จะเป็นปัญหาอยู่อย่างนี้เรื่อยๆผมในฐานะผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งมีหน้าที่ในการที่ต้องป้องปรามและเป็นผนึกกำลังเป็นภาคีเครือข่ายกับทางตำรวจเนี่ย เราต้องหาวิธีการกลกลวิธีในการแก้ไข มันหมดมันมันหมดสมัยแล้วไอ้ไปไปติดป้ายบอกยาบ้าคนกินตายคนขายติดคุกมันไม่ได้ทำให้ยาบ้าลดน้อยลงไปมันต้องมีมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเจ็บเจ็บเลย แหมอยากให้เป็นเหมือนยุคท่านทักษิณเอามันตายเลย นะครับผมพูดอย่างเงี้ยผมเป็นนายกเทศมนตรีตำบลอุ่มเมาถ้าผู้บริหารท้องถิ่นนายกอบตนายกเทศมนตรี
ดังนั้นท่านท่านท่าน
นายกอบจมีความคิดแบบผมนะสะท้อนช่วยกัน
ท่าน ท่านจะไปสู้คดีในศาลอีกนะถ้าท่านทำแบบ
ไม่ไม่มีปัญหาฮะผมจะสะท้อนความจริงใครอ่ะมีบ้านไหนบ้างที่กล้ายืนยันว่าในหมู่บ้านท่านไม่มียาเสพติดแม้แต่ท่านบอกว่าบ้านท่านปลอดยาเสพติดร้อยเปอร์เซ็นต์หูขี้ ไม่มี อย่าพูดขี้คุย ไม่มีแล้วครับทุกบ้านมียาเสพติดหมดแหละเพียงแต่ว่าผู้นำหมู่บ้านผู้นำท้องถิ่นจะกล้าพูดความจริงหรือเปล่า บ้านอย่างน้อยผมมีเนี่ยผมบอกเมื่อคืนนี้ผมไลฟ์สดบอกไอ้หนุ่ยเมื่อคืนนี้หนุ่ยพกมีดใช่ไหมอยู่บนเบาะใช่ไหมโชคดีมันไม่ถือมีดในมือถ้าถือในมือเมื่อคืนลุงหมูยิงเลยไหม มึงเห็นลุงหมูพกปืนมาไหม นึกจำได้ไหมว่าลงจากรถเมื่อคืน
ลูกหมูถอดเสียได้หรือไม่ใช่
ไหนไหมขณะผมขับรถมาผมไม่ได้ถอดเสื้อมันยังบอกว่ามันยังบอกว่าผมถอดเสื้อนี่คือนี่คืออาการของคนเมายา
แต่ผมเห็นบ่เมาบ่
นะ เห็นไหมเพราะฉะนั้น
เมายาเด็ก
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่านี่โชคดีนะเมื่อคืนถ้ามึงไปบ้านกูกูยิงแสกหน้ามึงเลยหน่อยเข้าใจไหม
นั่นล่ะ
เข้าใจไหม มึงอย่าทำอีกนะทำแม่มึงอย่าทำแม่มึงนะเข้าใจไหมห้ามทำแม่มึง
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อย่าทำแม่มึงนี่ผมทำให้เห็นนะ ทำแม่ตีแม่ทำร้ายแม่มึงเจ็บไหม น่ะทีเดียวเจ็บแต่เวลามึงตีแม่มึงอ่ะแม่มึงเจ็บไหม
เป็นญาติกันใช่ไหมเป็นญาติกัน
เฮ้ยมันเอาตรงๆเลย
แต่พ่อกับแม่พ่อแม่
เดี๋ยวแม่มันไปขอความช่วยเหลือจากผมเยอะแต่ผมไม่อยากมา ขนาดผมตบมันทีเดียวมันเจ็บแล้วนับภาษาอะไรมันจะเอามีดไปฟันแม่มัน
เราจะดูแลกัน จะได้ดูแลกันเอาญาติกันแค่บ้านใกล้เรือนเคียงได้ดูแลกัน
นะครับนี่ผมทำให้เห็นเป็นเป็นบทเรียนให้เห็นว่าแม้แต่ตบมันทีเดียวมันยังเจ็บเลยแล้วนับภาษาอะไรมันเอาฝันมีดไปฟันแม่มันสองครั้งใช่ไหมข้างหลัง ใช่ไหม แล้วกูจำนะถ้ามึงทำอย่างนี้พฤติกรรมนี้อีกในบ้านหนูมาไอ้ยางน้อยอีก กูจะเอามึงเลยไอ้หนุ่ยมึงจำหน้ากูไว้มองหน้ากู ถ้ามึงทำงี้อีกมึงตายกูจะยิงหัวมึงมึงจำไหมนะไอ้เหี้ย แล้วย้ำจริงๆฮะทำแม่ตัวเองมึงนั่นเองกระจอกมึงแน่จริงมึงต้องไป สู้รบปรบมือดิไอ้ห่า
เอาดีเอาดีแล้วไปนั่งสงบอารมณ์
เนี่ยอย่างเงี้ยมันต้อง
ครับ
ไม่ได้สังคมบ้านเราต้องปลอดยาเสพติด
เจอนี่นี่
เอ่อ
มึงจำไหมนะ
ส่วนน้องขออนุญาตญาติพี่น้อง
ขอขอ ขอคุยกับซอสสมพลหน่อย
นะครับผมรับโทรศัพท์
เพิ่งย้ายมาเนี่ยจะ มีวิธีการแก้ไขอะไรยังไง
เดี๋ยวจะอุ้มมันอยู่เดี๋ยวให้ถึงเวลาก่อน ทำแม่ตัวเองมาเดี๋ยวมาดูดิข้างหลังมาดูดิ
ไม่รู้ ไม่รู้
เออเอาหลังมาถ่ายใหม่
มานี่มานี่มานี่
หลังมา
มาถ่ายอีก
มานี่มานี่
ถ่ายใหม่มาถ่ายใหม่
มาถ่ายอีก
ดูดูเลยแม่มันเจ็บแค่ไหนดูนะ
มาตัวนี้คุณแม่
มา
มาตรงสว่างเลยแม่
มึงทำแม่มึงมึงถูกที่ที่มึงยังเจ็บเลยแล้วแม่มึงอ่ะมึงแม่บังเกิดเกล้ามึงอ่ะ
ให้
เลือดไหล
ให้มันเห็นให้มันเห็นต่อหน้า
เขาเกิด อ่านี่อ้าวมึงดูหันหลังมา
เอาหลังมาดู ได้ถ่ายภาพ
ถ่ายวิดีโอ
น่ะมึงดู มึงดูมึงทำแม่มึงสิ
นี่ค่ะ
เจ็บไหม นี่แม่มึงอ่ะเจ็บไหม มึงทำได้ยังไง บาดแผลที่มึงทำแม่มึงไม่วันนี้วันเดียวมึงทำก่อนหน้านี้มึงก็ทำตีแกมาโดยตลอด
คุณแม่หันหันตรงแขนศอกมาหน่อยค่ะ
เอ๊ะ
แขนศอกที่เลือดไหลอันหน้ามาอ่ะ
เอาหลังก่อนให้ครบครบ
ขาด้วยขาด้วย
อ่าเดี๋ยวนะ
เอาหลังเอาหลังใหม่เอาเลย
เอาหลังใหม่เอาหลังใหม่
เดี๋ยวทีนี้ถ้ามึงมีอีกนะ
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
กูเอาพวกกูมาอุ้มมึงแน่
อ่ะตั้งหลังมา
มึง
เอาเอาหลังใหม่
นี่ฮะอยู่ข้างหลังฮะ
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทีละกล้องทีละกล้องนะรอแป๊บนึงนะ
มึงจำกูไว้เลยนะหนุ่ยนะ กูเอามึงแน่ทีเนี้ย
ทำนี่ก่อน
ถ้ามึงหายตัวไปนะสังคมมึงเหรอไม่มีใครตามมึงแน่
อ่า อ่ะหันหันข้างหน้ามา
แนวนอนแนวนอนแนวนอน ส่งภาพไม่ได้อันนี้
ดูฮะดูแขน
ทำใหม่
โอ้เลือดยังไหล
เลือดไหลอยู่
แนวนอนอย่างเดียว
เลือด
ดูขาด้วย
แผลยังแตก
นะเดี๋ยวนะ